อ้ำเคยพูดเมื่อก่อนก่อน
คุณ
ช่วงโควิดนะคะแต่โค
อ่ะ
พนัทเฮงตระกูลครับ
วิดเนี่ยทำให้อ้ำนิสัยเปลี่ยนทุกอย่างเลย ตั้งแต่โควิดถึงตอนนี้อ้ำนอนอย่างนี้เลย
คุณพนัทเฮงตระกูลนะครับนี่ 30,000 บาทเลยนะครับอันนี้
คือไม่สนใจแล้วหน้าเหี่ยวก็เหี่ยวอะไร
เพราะปกติเราบอกว่าเราจะไม่
maximum สุดเลยนะนี่
แต่เมื่อก่อนตอนเด็กๆหรือ
นอนทับข้าง
Believe Wellness นี่จะตรวจสอบเรื่องการนอนให้กับคุณอย่างเต็มที่อยู่ไหมครับ
ก่อนถึงโควิดอ่ะจะนอนด้วยท่านี้แล้วก็นอนด้วยเอามือรองนะไม่ให้โดนหน้าแต่ตอนนี้
อยู่ไหมฮะ นับ 5 4 3 มาครับมาครับนี่ครับแม่
เปลี่ยนผิดหมดเลยตอนนี้นอนอะไรก็ได้
แต่ว่าใครมีปัญหาเรื่องการนอนคือไม่ผิดหวังแน่นอน
นึกว่าไม่มาซะแล้วนะครับดีใจนะฮะ ขอบคุณมากๆและรับรางวัลได้เลย 30,000 นี้
อันนี้เหรอคะติ๊ก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำได้หลายคอร์สเลยนะครับนี่เยี่ยมเลย
ใช่นะอ้ำลองมาแค่อาทิตย์เดียวค่ะแต่อ้ำรู้สึกว่ามันด
ปกติการตรวจนี่เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ี
อ่า
พอมันเป็น AI ด้วยอะพี่อ้ำมันดียังไงบ้างอะคะ
ที่นี่ 300,000 บาทนะฮะฉะนั้น 30,000 นี่แค่ 10%ล้อเล่นนะฮะ
อ้ำไม่รู้ว่ากลไกข้างในอ่ะมันเป็นยังไงบ้างแต่คือ
8,000 บาทก็ตรวจได้แล้วใช่ไหมฮะ
มันน่าจะกระจายน้ำหนักได้ดีอะค่ะแล้วก็
หลักพันตรวจได้แล้วนะครับที่นี่นะครับนี่
โดยที่เราไม่รู้สึกตัวแต่เขาบอกว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวรุ่นอ้ำนะคะรุ่นอ้ำ
จัดไป 30,000 เน้นๆฮะ
เคลื่อนข้างล่าง
ตรวจได้หลายครั้งเผื่อเพื่อนได้ด้วยนะฮะ
แต่อ้ำไม่รู้สึก อ้ำก็เลยไม่รู้ว่า
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ Believe Wellness นะครับ
ข้างในมีอะไรนะคะแต่มันทำให้เรานอนดีขึ้นและอารมณ์ก็ดีขึ้นเนาะ
มีอีกหนึ่งรางวัลท้ายแต่เราจะขอพักสักครู่เพราะวันนี้
เห็นเมื่อกี้บอกว่าปีนี้จะปรับเปลี่ยน พฤติกรรมของเรานอนเร็วขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นกินอาหารที่
สื่อมวลชนกำลังจะต้องตามเก็บเสียงอั้มพัชราภาผมหนุ่ยพงศ์สุขขอบคุณทุกคนที่มานะครับสวัสดีทุกคนคร
กินอาหารนะไม่มีประโยชน์อยู่แล้วเพราะอ้ำชอับกินของหวานชอบกินของมัน
บ
อ่า
ของทอดอ้ำกินโปรตีนแทนค่ะ
อ่า
ออกกำลังกายก็น้องๆเทรนเนอร์ก็พยายามให้พี่อ้ำสู้หน่อยพี่อ้ำก็ขี้เกียจแบบก็พยายามจะดีขึ้นค่ะ
อ่า อ่า
การนอนตอนนี้นอนเร็วขึ้นแล้วดีขึ้นค่ะ
อืม แต่อย่างพี่อ้ำเบื่อคำถามไหมหลายคนถามว่าอยากสวยเหมือนพี่อ้ำทำยังไงให้
เออ
เรามีคำตอบนี้ให้กับคนที่มาถามเราไหมอ่ะ
นอนเยอะๆ
ไม่มีเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีอ้ำไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นแต่
<laughs>
อ้ำไม่ได้กินดีเหมือนที่คนอื่น
อ่า
รักษาหุ่น
อ่า
อ้ำไม่ได้ออกกำลังกายบ่อย
อ่า
บางอาทิตย์ไม่ออกเลยบางอาทิตย์ก็ครั้งสองครั้งเต็มที่นะคะถ้าจะมีงานอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้จะออก3เลย
อ่า อ่า
อ่า
ถ้าไม่มีเป็นเดือนอ้ำก็ไม่ออก
อ่าปล่อยก็คือ
อ้ำกินไม่ดีนอนไม่ดี ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
แล้วทำไมเรายังสวยเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่อยากพูดเลย
มันมี
มันมีคนมาเม้นถามเยอะเรารู้สึกไงบ้างกับ
มันมีตัวช่วย
ไม่รู้
มันเขินไหมพี่อ้ำ
คำถามนี้ไม่มีคำตอบไหมหรือว่ายังไง
เขินไหมอะแบบประมาณถึงชมว่าเออสวยจังเลยสวยเหมือนเดิมสวยตลอด
เออคำถามมันไม่มีคำตอบจริง
เวลามีคนมาทัก
ก็ดูแลตัวเองเมื่อก่อนนะอย่ารับโควิดนะต้องพูดเลยว่ามันตอนนี้อ้ำเปลี่ยนไปอ้ำไม่ค่อยทาครีมอ้ำไม่ค่อยอะไรเมื่อก่อนอ้ำดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดตั้งแต่เล็กจนโต
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แต่พอโควิดมันทำให้อ้ำขี้เกียจมากขึ้นอ้ำอยากอยู่บนเตียงสบายๆไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องทาครีมไม่ต้องทำผม
อ่า
ไม่อยากออกไปไหนเนี่ยค่ะคือมันเปลี่ยนนิสัยอ้ำเปลี่ยน
อืม อืมอย่างอ่ะย้อนกลับไปอย่างตอนปีใหม่คุณแป้งหลายคนเลยถามว่าพี่อ้ำจะเอาแต่กระเป๋าไม่เอาอย่างอื่นแล้วเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะจริงๆอ้ำก็อยากได้รางวัลพี่แอนนะแต่มันไม่เคยได้
เออ เอ อแต่หมอช้างเขาบอกว่าปีนี้เรามีดวง
มีดวง
ที่จะ
เขาบอกเก้าอี้ที่เราจองไว้มันได้ใช้แน่
เขาบอกมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่เพิ่นว่าเขาบอกอ้าวมันไม่ชอบออกจากบ้านแล้วอ้ำไม่ออกจริงๆถ้าไม่มีงานหรือว่าช่วงสิ้นปีต้องออกไปงานวันเกิดเพื่อนอาจจะไม่ออก
อ่า อ่า
จะไปซื้อของในซูเปอร์เนี่ยก็เดือนละครั้งพอไม่บ่อยๆซื้อของหมาก็ไปซื้อของหมาแค่อย่างเดียวที่จะออกจากบ้าน
อ่า อ่า อ่าเออ
เพราะนั้นไม่ออก
อืมแต่สิ่งที่หมอช้างเขาเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าเราเงียบกว่าพี่แอฟอีกเพราะว่าวันนั้นถ้าใครเสียงดังจะไม่ได้เงิน
วันนั้นอ้ำอะลมมันโกรกแล้วอ้ำเป็นคนแพ้อากาศ
อ่า
นั่งข้างนอกแล้วอ้ำไม่สบายอ้ำก็เลย
อ่า
ตายแล้วอั้มก็ไม่สบายแล้วหมอช้างบอกว่าอย่าพูดเยอะนะถ้าพูดเยอะจะไม่ได้ปีนี้คนที่ได้อะเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด
อ่า
และอั้มก็พูดน้อยวันนั้นปกติ
อ่า
อ่า
อาจจะต้อง entertain ทุกคนให้ทุกคนแบบ
เออ
อยากให้ทุกคนมีความสุขอะไรเพราะทุกคนเรียบร้อยไง
enjoy เนาะ ค่ะ
อ่า
คือในนั้นคิดว่าไม่เรียบร้อยก็คือมีอั้มแค่คนเดียว
อ่
อุ้ย
อั้มก็พยายามที่อยากจะให้ทุกคนเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นอั้มก็เงียบจริงๆเงียบกว่าปกตินะ
า อ่า
เออ
ไม่ใช่เงียบไปเลยแต่เงียบกว่าปกติค่ะ
ค่ะ
เออแล้วอย่างหมอช้างบอกว่าปีนี้ได้ใช้เก้าอี้นั้นแน่นอน
มีสิทธิ์ไหม
แต่ต้องออกจากบ้านก่อน
เออใช
เออใช่
่
ใช่
มากขึ้นหรือยังคะ
ลำดับแรก
เรามี project plan ออกจากบ้านมั้ย
เออ
นอกจากไปซื้ออาหารหมากับไปซูเปอร์
ที่กลับไปช้อปปิ้ง <laughs> ไม่มีหรอ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีออกไปไหนอะค่ะ
เออ
ไปกินข้าวก็ชอบร้านไม่มีคน
อะไรนะ
เออ
อ่า
ชอบกินกับเพื่อนหน้าเดิมๆ
อ่า
โอกาสเจอยากถ้าไม่ใช่เพื่อนของเพื่อนเพราะเพื่อนของเพื่อนนี่ต้องเจอกันหมดแล้วล่ะหมดครบแล้วค่ะ
อ่า อ่า อ่ะแล้วถามจริงแล้วเมื่อไหร่เราได้เจอ
ทำไมถามเยอะจังเลยคะตี
ไม่หมอช้างเขาฝากมาถามไงเขาถามว่า
หมอช้างบอกว่าเออ
เออ
ถ้าไม่ออกจากบ้านก็เจอเฉพาะแค่ไรเดอร์กับช่างก่อสร้าง
ใช่ต้องออกจากบ้าน
เออ
เป็นเรื่องจริงค่ะ
เออ อ่า แล้วอย่างนี้ก็คือเรายังมี
อ่า
plan ที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรมีแววไหมแม่ว่าจะคนอยากเห็นแม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
คนมันจะมีมันก็มีต่อให้เจอที่ไหนก็ตามเข้าวัดจะเจอหน้าวัดก็
อ่า
อ่า
มีถ้ามันจะมี
เออ
คนไม่มีมันก็ไม่มี
อ่า
อ้ำก็หวังว่าเออนอนอยู่บ้านเฉยๆคนจะผ่านหน้าบ้านมัน
เออ
ก็ต้องมีล่ะ
อ่ะแล้วพี่อ้ำจะใช้เก้าอี้ตัวนั้นเมื่อไหร่อ่ะสิทธิ์ที่เราขอไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช้สิทธิ์
อ่า
อ้ำว่านะยังไงก็ต้องได้ใช้แต่ไม่รู้ปีไหนนะ
อ่า
เออเพราะหลายคนเริ่มมองว่าเอออยากให้เหมือนเป็นเหมือนพี่แอฟ พี่เห็นไหมเขาเงียบแต่เขาก็แบบว่าเออมีความสุขร้องเพ่ลง
ใช
เออ
พี่อ้ำก็ดวงดีตลอดทุกปีด้วยสิ
อืม
พี่แอฟดวงดีตลอด
ดีทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าพี่อ้ำพาคนที่มานั่งเก้าอี้คนนั้นเราดวงเราก็จะดี
เออ
หนอ
ไว้
อ่ะเดี๋ยวรอดูปีนี้ก่อน
เออดูมี
จะมีโอกาสได้เห็นไหมคะแม่
มีแหวน
ก็ต้องมีแหละแต่ปีไหนอ่ะยังไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
อืมแต่ก็คือพี่อ้ำไม่ลดละใช่ไหมครับ
ไม่หา
ไม่หา
รอมารอเออ
แล้วจะมาทางไหนอะ
บุพเพมันมีก็มีไง
เออ
จะมีก็มีค่ะ
แต่หมอดูก็บอกว่าถ้ามาปุ๊บก็คือแบบ ฟาสเลยนะแบบว่าปุ๊บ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  ไม่ได้รถด่วนขบวนซ้ายแต่เป็นรถด่วนขบวนเร็วปุ๊บแล้วก็แต่ง
รถไฟเขาว่าเป็นรถไฟ
ก็ดีสิก็ดี
เลย
ความเร็วสูงมาเลย
สิก็ดี
พี่อ้ำเชื่อไหมคะ
ก็ดี ก็หลายหมอก็บอกว่าอาจจะเจอคู่มาตั้งนานแล้วนะ
เสียงเสียงดูเสียงดูเสียงดูน้อยใจ
<laughs> ทำไมดู ทำไมดูแบบ
มันก็ จะเจอมันก็เจออะว่าค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างหลายคนก็ลุ้นแบบอยากให้เราแบบว่าสมหวังเรารู้สึกไงกับกระแสแรงเชียร์ตรงนี้
ทุกคนเห็นอ้ำมาตั้งแต่เด็กอะใช่ไหมก็คงอยากให้อ้ำแบบมีคู่ครองมีแบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ แต่มันมีถ้ามันเหนื่อยมันก็ไม่อยู่คนเดียวมันสบายใจนะคือถ้าก้าวข้ามผ่านตอนไม่มีมันอยู่ตอนนี้อยู่แบบมัน
แต่
happy มากเลยจะหาเรื่องใส่ตัวทำไมเนาะ
เออแต่เพื่อนก็เป็นคนสแกนให้แบบว่ามีคนยืมผ่านเพื่อน
เพื่อนก็ดูให้
เฮ้ย
แล้วทำไมมันถึงไม่ถึงเราสักทีอ่ะ
ได้อยู่
นั่นน่ะสิคะ ดูไปแบบสเปคสูงค่ะ
อ่าแต่เขาบอกว่าถ้าสเปคพี่อ้ำก็คือค่อนข้างยากนิดนึง
สเปคเยอะไปหน่อย อ่า
หมายถึงว่าคนที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยแม่มันต้องผ่านหลายด่านใช
เขาค่ะ ก็สแกนเยอะอะไร
่ ซึ่งก็เป็นความจริงเนาะแม่
ก็ใช่อะค่ะเพราะการผิดพลาดของแต่ละคนเราก็จะคนถ้าเจอคนใหม่เราจะไม่เอาอันนี้นะอันนี้นะเราจะไม่เอาอันนี้นะ
อ่า
สมมติเราผ่านมา10 คนอ่ะอีกคนเนี้ยดักเลยอ่ะเพราะเรามันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแบบว่าปุ๊บปุ๊บแล้วแต่งเลยเรา
ค่ะ
โอเค
ก็ได้
หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแล้วแบบว่าโอ้การ
ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเป็น
ปุ๊บปั๊บเลยอย่างเงี้ย
ถ้ามันใช่ก็คือใช่ถ้ามันเจอแล้วใช่อ่ะก็คือใช่
เวลาไม่
เออ
แสดงว่าปีนี้เราก็ออกจากบ้านมากขึ้น
ต้องออก
ต้องเริ่มต้นจากการออกจากบ้านก่อน
เออ อ่ะถามจริงนะถ้าคนมาจีบ
นี่ถามแต่ผู้ชายเนี่ย
อ่ะ ไม่ถามจริงถ้าคนมาจีบเราเขาจะมาจีบเราทางไหน จาก DM หรือว่า
จากที่ผ่านมาโอ้ยไม่มีอันนั้นไม่รับสิ
อ้าว
ไม่ได้รับข้อความ
เอาไม่เอา
จากเพื่อนของเพื่อน แล้วแม่ก็ไม่เคยมีโอกาสเจอใคร
อ่าตอนนี้มีไหม
ไม่มีนะ
ทำไมสีหน้าดู
เอ้ย
ไม่มีนะอยู่ไม่มีนะ คือไม่สบายเสียงมันไม่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีนะ
วาเลนไทน์นี้ก็คือ
ก็อยู่คนเดียวกับเพื่อน
ก็ยัง อ๋อ
อื
ๆ
ม
เขาไม่เชื่ออ้ำเลย
เออ
ไม่มีใคร
อ้ำก็ถ่ายทุกวันว่าอ้ำอยู่บ้านกับหมากับพ่อแม่อ้ำไม่มีอะไรไปไหนเลยจริงๆ
เออ
ไม่มีใคร
ถ้าวาเลนไทน์เห็นช่อดอกไม้นี่คือยังไง
เพื่อนซื้อให้
เออ
เพราะเพื่อนชอบส่งมาให้แล้วก็ไม่ลงชื่อแต่อ้ำรู้ว่า
อ่า ให้หาเอาเอง
จะเป็นใครบ้างอ้ำรู้ค่ะ
อืมเอออย่างปี
เอาวันเกิดพี่เอค่ะตัดชุดค่ะ
อ่า
ใช่ใช่เพราะเห็นเขาชอบแบบชอบใส่ชุดซ้ำอ่ะเขาเป็นคน
อ่า <laughs> แรงมาก
อะไร ชุดซ้ำเหรอ
ใจดีกับคนอื่นและให้คนอื่นทุกๆคนแต่เขาไม่เคยให้อะไรกับตัวเองเลย
คนอื่นเออ
เออ
เขาก็จะประหยัดกับตัวเองเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอ่ะ ก็อยากให้เขาเงินที่เราไถ่เขามาได้เราก็อยากจะคืนเขาไปบ้างในส่วนนี้ให้เขาได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ย
แม่ออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็หาแบบในหนังสือแหละค่ะแล้วก็ให้ช่างที่พี่เอตัดประจำอะค่ะเขาจะรู้ไซส์กัน
อ่า
ก็ตัดให้
แล้วพี่เอว่ายังไงบ้าง
สุดท้ายพี่เอ happy มากดีใจมาก
พี่เอชอบมาก
สำหรับพี่เอต้องเป็นชุดแบบไหนในมุมของเราเอง
ให้เหมาะกับขายาวของเขา
คือสรีระผู้ชายกับผู้หญิง
เขาผมยาวขนาดนั้นนะ
คือมันจะไม่เหมือนกันแบบมันจะต้องเลือกแบบบางทีถ้ามันไปตรงๆสะโพกเขาไม่ได้เพราะเอวกับสะโพกมันจะ
อ่าอ่า
คือผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่ผู้หญิงมันจะเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะใส่เป็นบางแบบได้แต่
ค่ะ
อ่าฮะ
ผู้ชายอ่ะ อย่างพี่เอเขาจะตรงๆหน่อยยกเป็นอย่างเงี้ยตรงๆหน่อย
ตรงเลยเหรอตรง
อ่า
ๆอ่า
แต่เวลาเราโละชุดก็บอกว่าเขาก็ใส่ชุดของน้องอ้ำได้นะ
เขาโม้ข้อนี้ต้องขอพูดเลยนะอ้ำซื้อไซส์ L
อ่ะ
อ่า
อ่า
เพราะอ้ำเราเป็นคนมีสะโพกอ้ำก็ซื้อ
อ่า
L แต่ข้างบนหลวมก็จะไปกัดนิดๆหน่อยๆแล้วพอขยายก็ไซส์เขาเนี่ยถามทุกคนในบ้านพี่เอ
อ่า อ่า
โกหกพี่เออ่ะชอบบอกไซส์เดียวกับอ้ำ
เขาบอกว่าพอน้องอ้ำโละชุดหรืออะไรเงี้ยพี่เอใส่ได้เกือบทุกชุดพี่เอจองหมด
เขาโกหก
แต่จัดไปกี่ชุดอะแม่
10ค่ะ
10 ชุด
ใช่
ไม่คิดเงินเลย
เขาออกเขามาเยอะแล้วอย่าคิดดีน่าเกลียดค่ะ
React เขาตอนแรกที่เขาได้เห็นเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เขาเล่นใหญ่อยู่แล้วอะก็ไม่รู้เขาดีใจจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะดีใจจริง
อา อ๋อ อ๋อสังเกตก่อนว่าดีใจจริงหรือเปล่าก็แสดงว่ามีโอกาสที่ไม่ดีใจจริงเหรอคะ
ใช่ คือเขาเป็นคนที่ใครทำอะไรให้เขาก็ดีใจซาบซึ้งอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเราทำให้เขาอั้มว่าเขาน่าจะซาบซึ้ง
บังคับใส่ไหมคะ
เพราะเราวันเกิดเขาเราไม่ได้ไปไงคะแล้วก็ไม่เจอกันเลยเพิ่งเจอกันเมื่อวานเองอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจค่ะ
บังคับใส่เลยไหมคะ
ให้เขาลองเพราะเผื่ออะไรไม่ได้จะแก้
บังคับใส่ บังคับใส่ไหมแม่บังคับใส่ไหมคะพี่เอ
เขาใส่อยู่แล้วล่ะค่ะ
เขาใส่อยู่แล้ว
<chuckles>
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
insert ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยคุยจนเหงือกแห้งเลยขอกินน้ำ
ขยับ